สำหรับช่วง MT-Check-up เราขอนำเสนอเรื่องราวและข่าวสารซึ่งถือว่าเป็นที่สุดในรอบปีที่ผ่านมาของวงการรถยนต์ โดยเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ รถยนต์ที่มีการเปิดตัวรถมากที่สุดในปี สองพันสิบสอง ซึ่งนั่นก็คือค่ายรถยนต์ Honda ซึ่งเปิดตัวรถยนต์ไปมากถึง สิบ รุ่นด้วยกันค่ะ โดยออกสู่ตลาดภายใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ได้แก่ Honda Step Wagon Spada Honda Odyssey Honda ซี อาร์ แซด ตามด้วย Honda Civic สองพันสิบสอง Honda Jazz Hybrid Honda City ซี เอ็น จี Honda ซี อาร์ วี Honda Fit Honda Brio รุ่นพิเศษ เอส ที และล่าสุดยังมีการเปิดตัว Honda Brio Amaze ซึ่งเปิดตัวกันไปหมาดๆเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเรียกว่าเปิดตัวเฉลี่ยกันแล้วตกเดือนละหนึ่งรุ่นกันเลยล่ะค่ะ และสำหรับค่าย Honda ในหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นค่ายรถยนต์ที่มีการเปิดตัวรถมากที่สุดในปี สองพันสิบสอง เลยล่ะค่ะ รอนานที่สุดต้องยกให้กับม้ามืดในวงการรถอีโคคาร์อย่าง Suzuki Swift ค่ะ ที่นอกจากจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันแล้ว จนทำให้มียอดจองรวมของรถทั้งหมดในค่าย Suzuki หลังจบงาน Motor Expo ทำแต้มขึ้นมาเป็นอันดับที่ แปด พร้อมระยะเวลาที่ต้องรอคอย รถ Suzuki Swift Eco Car Style Sport นั้นยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลยล่ะค่ะ ช้าที่สุดขอยกให้กับรถซิตี้คาร์ยอดนิยม และที่มีคนถามหามากที่สุดอย่าง Toyota Vios ใหม่ ที่จนแล้วจนรอดก็สามารถดันตัวเองออกมา ให้ทันกับแคมเปญรถคันแรกได้ทันในช่วง สอง อาทิตย์สุดท้ายของปี สองพันสิบสอง แบบมึนๆจนได้ค่ะ ทั้งที่ยังไม่มีตัวรถออกให้เห็นกันด้วยซ้ำไป งานนี้ทำเอาแฟนๆหลายคนอดใจรอไม่ไหว เปลี่ยนใจไปจองรถรุ่นอื่นกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และเรียกว่ามาช้าจนแบบเฮือกสุดท้ายกันทีเดียวสำหรับ Toyota Vios ใหม่ค่ะ แคมเปญที่ดีที่สุดที่ชาวไทยได้เฮกัน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดในรอบปี สองพันสิบสอง กันด้วยนะคะ จะเป็นข่าวไหนไปไม่ได้ค่ะ นอกจากแคมเปญคืนภาษีให้กับรถยนต์คันแรก ซึ่งนอกจากจะทำให้คนไทยได้มีรถเป็นของตัวเองเพิ่มเป็นจำนวนมากขึ้นแล้ว จนทำให้ยอดขายและยอดจองในปีนี้ขายดีแบบทะลุเป้า เป็นเทน้ำเทท่ากันเลยล่ะค่ะ รวมถึงส่งผลให้มีเงินสะพัดในอุตสาหกรรมยานยนต์เพิ่มมากขึ้น เป็นหลายเท่าตัวเลยนะคะ และที่สำคัญส่งผลให้ จี ดี พี รวมของประเทศ ดีดตัวในแนวบวกจากแคมเปญสุดยอดนี้กันเลยล่ะค่ะ แต่ก็เหมือนเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละค่ะ เมื่อการคืนภาษีรถยนต์คันแรกก็เป็นข่าวดีที่สุดในปีที่ผ่านมา แต่ซึ่งถ้ามองอีกด้านหนึ่ง มันก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายที่สุดเลยนะคะ ที่จะคอยส่งผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการจราจรที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิม และบ้านเราก็จะถูกจัดอันดับให้เป็นแชมป์ทางด้านรถติดทวีคูณเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ และนี่ยังไม่รวมปัญหาด้านมลพิษที่จะตามมานะคะ และปัญหาหนี้เสียอันเกิดจากสภาพคล่องของผู้ที่ซื้อรถตั้งแต่ช่วงนี้ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาวะเศรษฐกิจของบ้านเรา ซึ่งยากจะคาดเดาได้มากเช่นเดียวกันค่ะ เราจึงขอยกให้แคมเปญคืนภาษีให้กับรถยนต์คันแรก เป็นข่าวร้ายที่สุดในรอบปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวอันเป็นที่สุดของข่าวเด่นในรอบปีที่ผ่านมาเราได้ประมวลให้ท่านได้ชมกันในเทปแรกของปี สองพันสิบสาม นี้ และยังจะมีข่าวอะไรน่าติดตาม ขอเชิญทุกท่านติดตามชมกันด้วยนะคะ